สวัสดีเจ้า สวัสดีปี๋ใหม่นะเจ้า ปี๋นี้ปี๋เถาะเนาะ ปี๋ 2566 นะเจ้า ปี๋ใหม่ปี๋นี้นะเจ้า อันก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะเจ้า ทุกๆสามช่องทางนะเจ้า ที่ให้การสนับสนุนอันนะเจ้า แล้วก็ติดตามรับชมกันเรื่อยมานะเจ้า อันก็ขอขอบคุณนะ ทุกๆการติดตาม ทุกๆคอมเมนต์นะเจ้า ซึ่งเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้ออันได้ดีขนาดเลยเนาะ ปี๋ใหม่ปี๋นี้อันก็ขออวยพรให้ FC ทุกๆท่านนะเจ้า จงมีแต่ความสุขนะเจ้า ความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนานะเจ้า กิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะเจ้า แล้วก็อันก็สัญญาว่าจะทำคลิปในเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็พัฒนาช่องของเฮาหื้อดีขึ้นเรื่อยๆนะเจ้า อันก็เป๋นยูทูบมือใหม่นะเจ้า ก็พัฒนาเรื่อยๆนะเจ้า ใผมีอะหยังจะติชมนะเจ้า หรือว่าให้กำลังใจหรือให้คำแนะนำก็ฝากใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเจ้า ทุกๆคอมเมนต์มีความหมายสำหรับอันนะเจ้า เพราะว่าคำติชมอันก็จะเอาไปปรับปรุงนะเจ้า คำให้กำลังใจมันก็จะเพิ่มกำลังใจให้เฮาทำคลิปตลอดไปเรื่อยๆนะเจ้า อันและก็ครอบครัวนะเจ้า ก็ขอกราบขอบพระคุณนะเจ้า พี่ๆน้องๆ ลุงป้าน้าอา FC ทุกๆท่านนะเจ้า ที่ให้การสนับสนุนและให้การติดตามมาตลอดระยะเวลา 7 เดือนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า ปี๋ใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขทุกๆคนนะเจ้า เดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัย แล้วก็ทั้งขาไปขากลับนะเจ้า เจอกั๋นคลิปต่อๆไปนะเจ้า ปี๋นี้ก็อยู่ด้วยกั๋นทั้งปี๋นะเจ้า บ๊ายบาย